พี่วันใหม่ก็จะโตมาพร้อมๆกับน้องอินเลย แต่ว่าพี่วันใหม่ก็จะแก่กว่าน้องอินหน่อย น้องอินก็จะเรียกพี่วันใหม่พี่วันใหม่ใช่ป่ะ อ่ะเอาป้อนสิคำจวงเคยแขนหักด้วยแหละอิน คำจวงแขนหักจับไม่ได้นะจับไม่ได้นี่ไม่ให้เขาจับเลย ไม่ให้ใครจับ นะครับวันนี้นะครับยามเย็นนะครับน้องอินนะครับนี่ให้อาหารวันใหม่ใช่ไหมคะ นู่นมีคำจวงด้วย คำจวงนี่จะเป็นแมวอยู่นอกบ้านนะครับไม่ค่อยได้เจอกับวันใหม่นะวันใหม่เนี่ยเป็นแมวที่อยู่ในบ้านน้องอินนะใช่ปะคะ เป็นแมวที่อยู่ในบ้านใช่ปะคะนี่ที่วันใหม่ พี่วันใหม่ก็จะโตมาพร้อมๆกับน้องอินเลย แต่ว่าพี่วันใหม่ก็จะแก่กว่าน้องอินหน่อยนะครับพี่วันใหม่ประมาณ อายุประมาณ8 ปี 8-9 ปีประมาณนี้ครับ น้องอินอายุประมาณ 2.6 ปี น้องอินก็เป็นน้องของพี่วันใหม่ น้องอินก็จะเรียกพี่วันใหม่พี่วันใหม่ใช่ป่ะ อ่ะเอาป้อนสิ เราเมื่อกี้เราไปเก็บกันมาแล้วก็คืออันนี้คืออะไรคะต้นอะไรคะ
ย่อนไอ
หญ้าหนวดแมว
ยาหนูแมว
ใช่อันไหนนะเอาให้พี่ๆดูสินี่ค่ะ ให้แมวกินตรงไหนคะ นี่กินตรงล่าง นี่พี่วันใหม่สงสัยจะไอ้นี่แล้วอิ่มละ ก็จะมองหาพี่คำจวง พี่วันใหม่ก็จะเป็นตัวผู้นะครับ แล้วก็น้องคำจวงก็จะเป็นแมวตัวเมีย นี่ลายก็สวยแบบนี้ นะ จับไม่ได้นะจับไม่ได้นี่ไม่ให้เขาจับเลย ไม่ให้ใครจับนะ ให้คุณยายจับได้คนเดียว คำจวงเคยแขนหักด้วยแหละอิน คำจวงแขนหัก ใช่แขนนะแขนข้างขวาหัก ตอนสมัยเด็กๆอ่ะ เนี่ยพ่อพาไปเข้าเฟือกมาพี่คำจวงอ่ะ ใช่
พ่อเพียงไหน
เข้าเฟือกตรงแขนนะแขนนะ ดาม เนี่ยดาม เจ็บเจ็บ พี่คำจวงเขาโดนกัดเขาอยู่นอกบ้านไงโดนแมวกัด
โยแมวนะ
ก็ ไม่รู้แมวตัวไหนแต่ว่า เดินไม่ได้แขนบวมเนี่ยแต่ตอนนี้หายแล้ว เนี่ย
เดี๋ยวมันกล้าตัว
ไปแล้ว
ไปไหน
อ่ะถามดิไปไหนไปแล้ว ไปแล้วไปหานกกินต้นเนี้ย ต้นจันผาเนี่ยน่าจะมีนกอยู่ <laughs> อาศัยอยู่นะครับทุกคน นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับข้างในเนี่ยมีนกอีข้างในเนี่ยมีนก มีรังนกลูก เนี่ยข้างในต้นเนี้ยต้นไม้เนี่ย พี่ใหม่ก็จะนอนฟินเลยเดี๋ยวเรามาดูพี่ใหม่กันต่อ ปล่อยพี่คำจวงเขาไป แมวที่บ้านก็จะมี พี่คำจวงพี่วันใหม่แล้วก็มีข้างในบ้านอีก2ตัว พี่วันใหม่ฉี่ยังอินถามดิ
ยัง
พี่วันใหม่ฉี่ยัง
จ้า
เฮ้ย
มานี่
เฮ้ย เรียกสิคะพี่วันใหม่มานี่เร็ว
มานี่
พี่วันใหม่มานี่เร็วเข้าไปทำไม
เข้าไปทำไม
พี่วันใหม่จะไปดมกลิ่นไอ้ดำนะครับ ที่บ้านก็จะมีแมวอีกตัวหนึ่งชื่อว่าไอ้ดำเนาะใช่ปะ ชื่อว่าไอ้ดำใช่ปะคะ
ใช่
ใช่ไหมคะ <laughs> น้องอินเคยเจอไอ้ดำไหมคะ เมื่อกี้เจอไหม
ไม่เจอเลย
ไม่เจอเพราะว่าไอ้ดำจะนอนอยู่ตรงนั้นที่พี่วันใหม่เขา ดมอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยครับ เนี่ย ที่นอนไอ้ดำ ไอ้ดำมันเป็นแมวของใครก็ไม่รู้แล้วมันก็ เนี่ยมันมานอนอยู่ตรงเนี้ยตรงที่พี่วันใหม่นอนตรงนี้เลย นั่นๆพี่วันใหม่ได้กิน พี่วันใหม่ได้กินอิน พี่วันใหม่ได้กินไอ้ดำ แมวตัวดำเนี่ยมันเป็นแมวแบบแมวใครไม่รู้เนาะ มาวิ่งเล่นอยู่บ้านเราแล้วก็มากัดพี่คำจวงเนาะ เนาะเจ้าแมวดำเนี่ยชอบมากัดพี่คำจวงเนาะเดี๋ยววันหลังเราถ่ายให้พี่ๆดูเนาะ นะคะโอเคไหมน้องอิน
โอเค
โอเคพี่ๆติดตามน้องอินด้วยนะคะ
พี่จานด้วยน้องอิงวันใหม่
ใช่น้องอินด้วยวันใหม่ด้วย <laughs> นี่นะคะแม้ถ้าเรายังจำกันได้พี่ใหม่ก็อยู่ในคลิป ที่ว่ารับขวัญน้องอินนะครับที่เราเปิดช่องกันนะครับเมื่อ ประมาณ2 ปีที่แล้ว แล้วก็ช่วงนี้เราก็กำลัง กลับมานะครับเริ่มทำช่องแบบจริงจังแล้วนะครับก็ฝากพี่ๆที่ชอบคอนเทนต์แบบเด็กๆเล่นแบบนี้นะครับถ้าคิดว่ามีสาระมีประโยชน์นะครับสร้างความบันเทิงนะครับแล้วก็ความรู้ความคิดแนวใหม่ๆอะไรต่างๆนะครับก็ฝากติดตามช่องน้องอินนะครับ IntFC เอาไว้ด้วยนะครับพี่ๆทุกคนนะครับน้องอินบ๊ายบายพี่ๆสิคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายวันใหม่
<laughs> ฝากติดตามน้องอินด้วยค่ะ
เราจะจานวันใหม่ด้วยค่ะ
อุ้ยติดตามวันใหม่ด้วยนี่วันใหม่ แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนเดี๋ยวเราไป สำรวจพื้นที่กันต่อนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายวันใหม่
<laughs> บ๊ายบายวันใหม่